สวัสดีค่ะพบพ้อกับสาวอีสานอีกแล้ว คนเก่าคนเดิมเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สาวอีสานจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวค่ะ จะพาไปโรงเรียน เอ๊ะทำไมโรงเรียนมีร้านกาแฟ เนาะอุ๊ยเราไปดูกันดีกว่า มันมีโครงการอะไรดีๆเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเนาะ โรงเรียนในหุบเขา อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่า อยู่ที่โรงเรียนไหนอยู่ตรงไหนของอำเภอปายไปกันเลยค่ะ
ไปค่ะมื้อนี้พามา ชิมกาแฟ ไปเบิ่งมามีกาแฟอย่างที่ไม้ที่มือแล้วนะ นี่เลยค่ะ ไปนะ ไปค่ะไปเบิ่งข้างในกันเลยค่ะ
ลาเต้อร่อยมาก
อันนี้เดี๋ยวนะ อันนี้เป็นของนักเรียนของคุณครูคะเนี่ย
ก็จะกินได้
ของโรงเรียนค่ะนี่นักเรียนแกน
ของโรงเรียน
ของโรงเรียนค่ะ
นำค่ะ
เหรอคะ
นี่คือที่ปรึกษา
อันนี้คุณครูกินทุกวันค่ะโปรโมทค่ะ
อ๋อ อันนี้คุณครูค่ะนี่คุณครูนะคะ
นี่ครูทั้งหมดค่ะ
ค่ะอันนี้ช่องอิสานหลงปายค่ะ
อ๋อ
หลงมาปาย ขออนุญาตนะคะ
ค่ะได้ค่ะ
เดี๋ยวให้น้องเขาแนะนำว่า signature
เดี๋ยวเอ้ยเหมือนแสดงว่าเรานั่งสูง
มีอะไร
ได้
ค่ะ
มี ถ้าเป็นเมนูเย็นนี่โกโก้ทางร้านเราจะอร่อยครับหวาน
อ๋อ
โกโก้
เหรอ
ครับ
โกโก้ที่ดีเลยของที่นี่เลย
พอดีโรงเรียนจะเตรียมประเมินด้วยไง
อันนี้เป็นของโรงเรียนราชประชานะคะ เพื่อนๆมาชิมมาเที่ยวได้เนาะมีทั้งร้อนและเย็น มีเครื่องดื่มมีอาหารด้วยไหม
มี
อ่า
จะอยู่ทางนี้ครับ
อ๋อจะมีขนม
อาหารมีแต่ของนิดหน่อยค่ะ
อ๋อนิดหน่อยขบเคี้ยวเนาะ
นิดหน่อย ใช่ค่ะ
ค่ะเป็นขนมปัง
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะพา เดี๋ยวจะสั่ง คุณเจี๊ยบเอาอะไรคะร้อน
คุณครูแนะนำอย่างก็เจ้า
ลาเต้ร้อนอร่อยมากค่ะ
ลาเต้ค่ะ
ลาเต้ร้อนหนึ่งนะคะ แล้วก็
ครูส้มกินตั้งแต่ร้านเปิดใหม่ๆจน
อะไรนะเมื่อกี้ที่น้องบอก
จะได้ย้ายแล้วยังจะกินอยู่
โกโก้เย็นหนึ่งค่ะเนาะ
เพิ่นเอาโกโก้ร้อน
แล้วก็โกโก้ร้อนหนึ่ง ค่ะมีสามอย่างเนาะนี้
ครับผม ครับ
เดี๋ยวให้นักเรียนแต่งหน้าแบบ
มาชม
ค่ะเดี๋ยวให้เด็กกดกาแฟให้อ่ะชอบ
อ๋อ
เด็กกำลังดริฟกาแฟอยู่ค่ะ
อ๋อ
เนาะ
ค่ะ อันนี้เขียนกันเองใช่ไหมคะป้าย
ค่ะ
ค่ะเขียนเองค่ะ
โอ้ยเก่ง
คุณครูช่วยกันเขียนเนี่ยแหละค่ะ
เลย
เด็กๆช่วยกันตกแต่งค่ะ <laughs> ทุกอย่างต้องมีครูและเด็ก
ใช
เป็นส่วนร่วมค่ะ
่ ใช่ค่ะดีมากเลยค่ะ เนาะอันนี้กำลังช่วยกันขมักเขม้นเลยนะคะเด็กอย่างนักเรียนนี้ก็ต้องเปลี่ยนเวรกันมาใช่ไหมคะ
อ่า
อันนี้เป็นเด็กแกนนำค่ะ
เด็กแกนนำค่ะเด็กแกนนำจะมาทุกวันค่ะ
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่า เพราะว่าบางทีเนี่ยถ้ามี น้องๆมาอย่างเงี้ยค่ะน้องๆมาถามอะไรเด็กก็จะตอบ
อ๋อค่ะ
ก็คือโรงเรียนทำเตรียมประเมินศูนย์การเรียนรู้พอเพียงอะค่ะ เด็กพวกนี้ก็จะต้องเป็นแกนนำ
ค่ะ อุ้ยดีมากเลยอ่ะ
เขาเรียกว่ามัคคุเทศก์น้อย
เพราะว่า คุณครูแต่งหน้า กาแฟ
ได้ค่ะ
เหมือน Coffee in Love อะค่ะ
เนาะ ให้ดูว่าโอ้สุดยอด
ได้ค่ะ
แล้วเหรอคะ
ค่ะเอาเลยค่ะ
อ๋อ
อันนี้เทลาเต้แต่ว่านมจะเลอะหน่อยนะคะ
ค่ะ
พอดี อันนี้นี่ถ้าเทแบบนี้เราจะไม่ต้องแต่งนะคะเราจะไม่ต้องลาย
เหรอคะ
แต่พอดีว่าลายมันขึ้นไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่ามือใหม่
อ๋อ อ๋อ อันนี้คือลายขึ้นแล้ว
<laughs> ค่ะ ค่ะลายขึ้นแล้วนะคะเพราะเราจะเทนมร้อนๆเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เทนมที่เรา steam ร้อน
ค่ะ
ปกติแล้วตรงนี้มันจะไม่เลอะเนาะมันจะขึ้นรูปสวยหน่อยแต่ว่าวันอันนี้นี่เทมือสายนะคะ
อ๋อ วันนี้พร้อมเต้ร้อน
กาแฟลาเต้ร้อน
นะคะลาเต้ร้อนพร้อมเสิร์ฟค่ะโอเคไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวให้น้องเข้าไปเสิร์ฟนะคะคุณครูกำลังจะสาธิตแล้วนะ
หมุนๆหน่อยนะคะแล้วก็กวน
คุณครูไม่ต้องตื่นเต้นนะคะ
ค่ะ
ว้าวนี่เลยค่ะ
ลูกเสิร์ฟร้อนค่ะ
อันนี้โกโก้ร้อนเนาะอันนี้โกโก้ร้อนค่ะ
โกโก้ร้อนค่ะ
สวยงาม
อันนี้หัวใจใช่ไหมพี่ลี
เต็มแก้วพอดีเหมาะเจาะ โกโก้ร้อนนะครับ
ครับผม
อันนี้โกโก้ร้อนค่ะพร้อมเสิร์ฟอีกแล้วจากน้องๆราชประชานะคะวันนี้ฝีมือแต่งหน้าของคุณครูอะไรนะคะ
คุณครูสุรีค่ะ
คุณครูสุรีค่ะเสิร์ฟเลยค่ะเนาะ
โกโก้เย็น
โกโก้เย็นค่ะพร้อมเสิร์ฟเหมือนกันค่ะ
ว่าเหมือนกาแฟที่ใด
เอาทำหน้าฟินๆด้วยนะคะทำหน้าฟินๆด้วยนะ
เพราะ
เอาหน้าฟิ
เรื่องไปไก่พิยุแน่ปีนแล้วเนี่ยพิยุ
นๆ เนี่ยค่ะ
มัดช็อกโกแลต
เนี่ยค่ะพร้อมเสิร์ฟแล้วอันนี้โกโก้ร้อนค่ะโกโก้ร้อน
นี่น้ำตาลค่ะเผื่อว่าชอบหวาน
ค่ะ
ส่วนอันนี้
น้ำตาลลาเต้
ลาเต้ร้อนนะคะส่วนอันนี้ก็คือโกโก้เย็นค่ะโกโก้เย็น
ลาเต้ หรอ
ชิมดูสิ
น้ำตาลมีให้เติมค่ะเติมได้นะคะหวานมากหวานน้อยอ่ะชิมหรือยังคะ
ใช่
มันเข้าทาง
อันนี้ต้องหยอดเนาะมันเนาะมัน
แต่หน่อย แต่อร่อยค่ะ
ต้องหยอด เป็นเหมือนจาระบีอ่ะมันได้ไม่ได้แอะแอะแอะ
แต่คนที่ฟิน
เออมันไม่แอะนะ
จริงค่ะ
ทำหน้าฟินๆสิ
ทำหน้าฟินมากเลย
เอาตรงๆเลยนะ
อร่อยค่ะ
วันนี้ดื่มอะไรคะโชว์หน่อยสิ
อร่อย ลาเต้ค่ะ
ลาเต้ใช่ไหม ลาเต้แต่งหน้าให้เรียบร้อยคุณครูแต่งหน้าแล้วนะเอาตรง
ค่ะ ค่ะ
เอาตรง
ๆเอาตรงๆเลยนะคะ
ตรงๆเลยค่ะ
เอาตรงๆค่ะ
คุณครู อยากรู้ตรงๆใช่ไหมว่าอร่อยไหม
ใช่ค่ะใช่อร่อยหรือเปล่า
ต้องบอกต่อไหมอย่างเงี้ยเนาะ
ต้องบอกต่อไหมค่ะ
โอ้แต่อร่อยจริงๆค่ะ
แล้วก็จะเป็นกำลังใจให้กับ นักเรียนเราด้วยค่ะ
มันกลมกล่อมอ่ะยิ่งโกโก้เย็นที่น้องเขาว่านะน้อง
ครับ
ตัว
เนี่ยโน้ตมาแล้วมานั่งนี่ลูกมา
มา มันอร่อยจริงๆมันกลมกล่อมแกเนี่ย
ๆมันจะมีเทคนิคเนาะมันจะมีเทคนิคในการทำ
เนี่ยมาลูกมา เนี่ยค่ะคนทำ
มาลูกมานี่คนทำค่ะ
ป้าเร็ว
อันนี้คนทำเลยใช่ไหม
คนทำเลยค่ะ
ใช่ค่ะอันนี้คือนักเรียน
อันนี้มือหนึ่งของ
มือหนึ่ง
นี่มานี่มานี่คุณมานี่
ต้องอยู่ได้อีกหลายปีนี่เม.4 ค่ะ
ม .4 ค่ะ
เอานั่งนี่เลยเหรอลูก
ครับ
เนี่ยค่ะมือชงเนี่ยมือชงเนี่ยมันกลมกล่อมมากเลยมันอร่อยตั้งแต่กินมาใช่ไหมเจี๊ยบ
ค่ะ
เนี่ยอันนี้คอกาแฟคอโกโก้ขนาดเลยด้วยค่ะเนี่ยเก่งมากครับชื่ออะไรนะบอกชื่อหน่อย
ครับ ครับ ภูริพัฒน์ครับผม
ภูริพัฒน์อยู่มไหนแล้วลูก
ม.4 ครับ
เดี๋ยวร้านกาแฟเผื่อร้านกาแฟอะไร
ม .4 เชิญชวนเพื่อนมา
เชิญชวนเอาไปเป็น
อ่ะ
เชฟ
ให้เชิญชวน
ว่า
เชิญชวนเพื่อนหน่อย
บาริสต้า
โอ้ผมไม่อยากโอ้อยากครับ
เอาภาษาเหนือก็ได้เด้
หมูแดงหมดแล้วล่ะ
ม่วนดี
อู้เหนือก็ได้ครับ
เชิญชวนเนาะให้เพื่อนๆนักท่องเที่ยว
บอกว่ามาเชิญ มาชิมของราชประชา
ขอฮื้อทุกคนมาจิมร้านกาแฟเติงนาอภิบายอภิเค22ตัวนะครับ อร่อยรับรองว่าผิดใจครับ
อยู่อำเภอไหนลูกอยู่อำเภอไหนอยู่อำเภอไหน
อยู่ที่ไหนคะ
อยู่อำเภอปายครับจังหวัดแม่ฮ่องสอน
ค่ะ
โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ที่22ครับ
โรงเรียน
อันนี้เปิดมานานหรือยังร้านกาแฟ
มานานครับกำลังได้สัก2 เดือนกว่า
อ๋อแต่ฝีมือสุดยอดเลยนะคุณครูเขาเป็นลูกศิษย์ที่แบบโหนี่มือชงเลยนะคะอร่อยกลมกล่อมทุกอย่างเพื่อนๆนักท่องเที่ยวนะคะที่มาเที่ยวอำเภอปายช่วงนี้อาจจะโควิดเนาะดูไว้ก่อนก็ได้ถ้ามีโอกาสได้มาเที่ยวปายเนาะให้แวะมาที่เนี่ยค่ะโรงเรียนราชประชาเนาะน้องๆที่น่ารักและคุณครูที่น่ารักทุกคนเลยค่ะพร้อมยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคนเลยเพราะมันเป็นเส้นทางเที่ยวอยู่เนาะ
ๆครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะไปหอแปงน้ำตกหอแปง
คุณครูเนาะไปหอแปงน้ำตกหอแปงเนี้ยค่ะ หาง่ายมากเลยค่ะโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 22 นะคะต้อง
ราชประชานุเคราะห์ 22
22 นะ
ค่ะถ้า
ที่นี่ที่
โอเค
24จะไปแม่ลาน้อยนะคะ
เดียวค่ะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะน่ารักมากเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เดินค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณครูค่ะ
ไปกันต่อค่ะ หลังจากที่ชิมชา ชิมกาแฟกันแล้วเนาะค่ะเนาะสาวอีสาน สิพาเพื่อนๆไปดูบริเวณโดยรอบร้านกาแฟเนาะว่าบรรยากาศสิดีขนาดใดมีเรื่องให้หวาดเสียวด้วยเลยค่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้นไปกันเลยค่ะ
นะคะเจี๊ยบขึ้นแล้ว
เอาเด้อ
ไอตอนขึ้นได้อยู่ใช่ไหม
ไม่มันไปถึงเนี่ยแหละแล้วจะขึ้นก้นนั่งนั่นแหละ
ถ่ายภาพนิ่ง ถ่ายภาพนิ่ง
ขาใหญ่ไหม
ได้อยู่อยู่ไกลได้อยู่ หนึ่งสองโอเค
แต่นี่พี่ขอไปไหน
ขาย
ที่จริงอ่ะถ้าวันพุธ
เอาการโคกันโก้งอยู่นั่นน่ะ
กลัวพี่โอจะไปใกล้กัน ใกล้เกิน
ค่ะ
คุณเจี๊ยบทำอะไรคุณ หนึ่งสอง
โอเคเดี๋ยว สวัสดีค่ะ ทำอะไรกันล่ะลูกๆ
งานของคนนี้ค่ะ
เหรอ วันนี้มาเที่ยว
โอ้ยมันก็งามอยู่แล้ว
อันนี้เรียนในนี้หมดเลยเหรอลูก
โรงเรียนไป
ไม่ใช่ค่ะ
เอาอยู่โรงเรียนปลายวันนี้มาเที่ยว ราชประชาใช่ไหมอ๋อโอเคค่ะ
งานของคนนี้มันก็งามอยู่แล้วมันงามตรง
นี่คือลูกค้างาน
มันหนังงาม
ไหนฮะ
เทียบไหมวิดีโอได้ไหม
ไปค่ะ ลงไปเลยพี่เจี๊ยบ
มาแล้ว
อยู่ไหนกันเอ่ย
มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะราชประชา22ค่ะโรงเรียนราชประชาเด้คลิปนี้ก็จะขอลาไปก่อนเนาะใช่ไหมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าเราจะพาไปหลงปายที่ไหน อีกที
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเรามาดูกันโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ